เพื่อนๆรู้กันไหมครับ ในโทรศัพท์มือถือ Samsung อ่ะเขาจะมีโหมดการทำงานอยู่โหมดหนึ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของโทรศัพท์ ช่วยปิดแอปพื้นหลัง และยังช่วยล้างข้อมูลหน่วยความจำให้เราแบบอัตโนมัติ
Yes!
แต่เราอ่ะต้องเข้าไปตั้งค่าเพื่อเปิดการใช้งานโหมดนี้ก่อนนะครับ โหมดการทำงานที่ว่านี้มันคือโหมดอะไร แล้วเราจะต้องเข้าไปตั้งค่ายังไง ตามไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ ไปที่การดูแลอุปกรณ์ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ที่มันมีจุดสีส้มๆเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย และให้เราแตะเข้าไปที่ RESTART อัตโนมัติล่าสุด เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ และให้เราแตะไปที่ RESTART อัตโนมัติตัวนี้นะครับ ไปสไลด์เปิดทั้งสองอันเลยครับ ในหัวข้อที่สองจะเป็นการตั้งวันแล้วก็เวลาให้โทรศัพท์มือถือของเราอะทำการ RESTART อัตโนมัติ เงื่อนไขที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือทำการ RESTART อัตโนมัติได้ เราจะต้องไม่ใช้โทรศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งเวลาเป็นเวลาตีสี่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมยังนอนหลับอยู่ ส่วนประโยชน์ที่ได้จากการ RESTART อัตโนมัตินะครับที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของโทรศัพท์ ช่วยในเรื่องของการปิดแอปพื้นหลัง แล้วก็ยังช่วยล้างหน่วยความจำในโทรศัพท์มือถือของเราให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้โทรศัพท์ของเราอ่ะทำงานได้ดีเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ให้เข้าไปตั้งค่าการ RESTART อัตโนมัติเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับ